ถึงเรือจะจมแต่ธงไม่ต่ำลงมา จากเหตุการณ์ที่เรือหลวงสุโขทัยลำที่สอง อับปางกลางอ่าวไทยในคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องด้วยคลื่นลมในทะเลแรง น้ำซัดเข้าเรือ เครื่องจักรเกิดการขัดข้อง จนกระทั่งเรือเอียงและอับปางลง ระหว่างภารกิจลาดตระเวนในอ่าวไทย วันนี้รายการ สองสี่แปดสาม ขอนำเสนอ สิบ อันดับเรือรบไทยที่จมลงหรือได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการปฏิบัติการป้องกันประเทศ และรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เรือเยี่ยมสมุทร เดิมชื่อเรือตราเดนเฟล ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรือรบ แต่เรือเยี่ยมสมุทรเป็นเรือกลไฟขนาดใหญ่ของบริษัทฮันซ่า ซึ่งราชนาวีสยามยึดได้เมื่อประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างที่เรือเยี่ยมสมุทรออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น เพื่อขนส่งถ่านหินและนำเครื่องแบบทหารอาสาสยามกลับมายังประเทศ ระหว่างทางกลับได้เกิดอุบัติเหตุเกยตื้นที่ไต้หวัน เรือได้รับความเสียหายจนต้องปลดระวาง เรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรี เรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรี นั้นเป็นเรือตอร์ปิโดใหญ่ ต่อขึ้นในประเทศอิตาลี ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้ปฏิบัติการรบในกรณีพิพาทอินโดจีน และถูกหมู่เรือรบฝรั่งเศสยิงจนจม บริเวณเกาะง่าม ในการรบที่เกาะช้างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรือหลวงธนบุรี เรือหลวงธนบุรีเป็นเรือปืนยามฝั่งต่อขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เรือหลวงธนบุรีได้ทำการต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวกับกองเรือฝรั่งเศสในการรบที่เกาะช้าง ถูกข้าศึกยิงเสียหายอย่างหนัก ภายหลังจึงเกยตื้นบริเวณแหลมงอบจังหวัดตราด ต่อมาได้มีการกู้เรือขึ้นมาและใช้เป็นกองบังคับการจนกระทั่งปลดระวาง เรือหลวงท่าจีนลำที่หนึ่ง เรือหลวงท่าจีนลำที่หนึ่งเป็นเรือพี่เรือน้องกับเรือหลวงแม่กลอง เป็นเรือสรุปซึ่งถูกต่อขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ในวันที่หนึ่งมิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้ถูกฝูงเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ Liberator จากฝูงบินที่ เก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของสหรัฐ ซึ่งเข้าโจมตีหมู่เรือรบไทยที่อ่าวสัตหีบ ทิ้งระเบิดขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ระเบิดโดนจนเรือทะลุเสียหายอย่างหนัก จนต้องปลดระวางชั่วคราว เรือหลวงอ่างทองลำที่หนึ่ง เรือหลวงอ่างทองลำที่หนึ่ง เดิมคือเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำที่สอง เป็นเรือยอชต์ต่อขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ปฏิบัติภารกิจเป็นเรือช่วยรบของกองทัพเรือไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในวันที่หนึ่งมิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้ถูกฝูงเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ Liberator ทิ้งระเบิดจนเรือจมลงที่อ่าวสัตหีบ เรือหลวงสมุย เรือหลวงสมุย เป็นเรือลำเลียงของกองทัพเรือไทย ถูกต่อขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างสงครามมหาเอเชียบูรพา ประเทศไทยเกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง กองทัพเรือจึงจัดเรือหลวงสมุยออกเดินทางไปยังสิงคโปร์เพื่อรับน้ำมันเชื้อเพลิง ในระหว่างเดินทางกลับ เรือหลวงสมุยถูกเรือดำน้ำของสหรัฐ ยู เอส เอส Sea Lion ทู ยิงด้วยตอร์ปิโดสองลูกบริเวณหัวเรือ เรือหลวงสมุยเกิดการระเบิดขึ้นและจมลงในทะเล เรือหลวงประแสลำที่หนึ่ง เรือหลวงประแสเป็นเรือประเภทคอร์เวต เดิมคือเรือ เอช เอ็ม เอส Petone ของสหราชอาณาจักร ภายหลังได้ขึ้นระวางประจำการในกองทัพเรือไทย และได้ปฏิบัติภารกิจเข้าร่วมรบในสงครามเกาหลี จนเกยตื้นระหว่างปฏิบัติภารกิจ ในที่สุดต้องยิงทำลายเรือทิ้งเพื่อไม่ให้ข้าศึกยึดไปใช้งานได้ เรือหลวงตะเวนวารี เรือหลวงตะเวนวารี เป็นเรือตรวจการประมง ระวางขับน้ำ ห้าสิบ ตัน ติดตั้งปืนกลขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร หนึ่งกระบอก กองทัพเรือต่อขึ้นเองภายในประเทศเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นเรือช่วยรบ ถูกยิงจนจมลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในกรณีกบฏแมนฮัตตัน เรือหลวงคำลนศิลป์ เรือหลวงคำลนศิลป์ ชื่อเดิม ยู เอส เอส พี ซี หกศูนย์เก้า เป็นเรือตรวจการปราบเรือดำน้ำ เคยปฏิบัติงานในสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้ว โดยกองทัพเรือไทยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ เรือหลวงคำลนศิลป์ถูกยิงจนจมหน้ากรมอู่ทหารเรือ ในกรณีกบฏแมนฮัตตัน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เรือหลวงศรีอยุธยา เรือหลวงศรีอยุธยาเป็นเรือปืนยามฝั่งของราชนาวีไทย ต่อขึ้นในประเทศญี่ปุ่น เมื่อครั้งกรณีกบฏแมนฮัตตัน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เรือหลวงศรีอยุธยา ของฝ่ายทหารเรือถูกกองทัพบกและกองทัพอากาศเข้าโจมตี โดยเครื่องบิน North American ที ซิก Texan และเครื่อง Spitfire ของกองทัพอากาศเข้าโจมตีและทิ้งระเบิด ระเบิดขนาด ห้าสิบ กิโลกรัม ทะลุดาดฟ้าเรือ จนเกิดการระเบิดขึ้นภายใน เรือหลวงศรีอยุธยาเกิดไฟไหม้และน้ำเข้าเรือ จนกระทั่งอับปางลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา และนี่คือ สิบ อันดับเรือรบไทยที่ได้รับความเสียหายระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ หากมีข้อมูลของเรือลำใดเพิ่มเติม หรือมีเรื่องราวอันน่าจดจำเล่าขานของเรือหลวงลำอื่นๆ ขอเชิญทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ได้ในคอมเมนต์ครับ